ไปดูความคืบหน้าที่อุตรดิตถ์นะครับสำหรับคดีสะเทือนขวัญที่เขยเนี่ยนะฮะก่อเหตุยิงครอบครัวภรรยาเสียชีวิต 5 ศพเลย แล้วสุดท้ายก็ขับรถหนีไป
ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจไปพบรถต้องสงสัยของทางคนร้ายแล้วที่พิษณุโลกนะครับ พลตำรวจตรีพยูธนศรีสืบวงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายปรัชญาเสริฐลือชาในอำเภอพิชัยร่วมกันตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับที่บ้านเลขที่ 177 หมู่ 1 ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ หลังจากเกิดเหตุมีคนร้ายใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงนายวิรัตกิ่งแก้วอายุ 48 ปีและนางกัญญาพัฒน์กิ่งแก้วนะฮะซึ่งเป็นภรรยาของคนร้ายเนี่ยเสียชีวิตคาที่ในโรงจอดรถเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นวานนี้ซึ่งหลังเกิดเหตุที่บ้านหลังนี้แล้วเนี่ยคนร้ายก็เดินทางมาที่บ้านดงหมู่ที่ 2 ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยแล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยไปยิงนางน้ำพึ่งอินสิทธิ์อายุ 45 ปีนางน้ำผาอินสิทธิ์และนางกนกวรรณไม่ทราบนามสกุลอายุ 45 ปีซึ่งทั้งหมดเป็นญาติพี่น้องกันในครอบครัวเดียวกันเสียชีวิตนะครับเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย5ศพด้วยกันแล้วก็นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก2รายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังก่อเหตุเนี่ยคนร้ายขับรถเก๋งแคมรี่สีขาวทะเบียนพิษณุโลกหลบหนีไปฮะต่อมาทราบชื่อคนร้ายคือนายวีรพลปิ่นอมรอายุ 37 ปีซึ่งเป็นลูกเขยของนายวิรัตกิ่งแก้วแล้วก็เป็นสามีของนางกัญญารัตน์กิ่งแก้วผู้เสียชีวิตด้วยครับ
ตั้งวงดื่มกันอยู่ในห้องนะครับแล้วก็ทาง ลูกเขยนี่ขับรถเข้ามาใช่ไหม
ลูกเขยขับรถมาแล้วก็ไปยิง
เขา แล้วก็พอขับรถเข้ามาเสร็จก็เข้าไปยิงในห้องนะครับ ยิงในห้องสองศพอีก
ยิงหัวเลยสองศพ
ยิงหัวสองศพอีกสองคนนี่วิ่งหนีไปได้ตามข้อสันนิษฐานว่าตัวนี้น่าจะเกิดก่อนนะครับ
หลังนี้แหละ
พอหลังจาก ยิงสองศพตัวนั้นเสร็จ กำลังขับรถออกอันนี้พี่สาวของแม่ยายก็ขายของอยู่ทางร้านเนี้ยก็วิ่งออกมาดูได้ยินเสียงปืนวิ่งออกมาดู ก็เลยโดนยิงอีกนะครับเป็นศพที่สามนี่ พอเสร็จแล้วแต่พอยิงสามศพเสร็จก็ขับรถไปที่หมู่หนึ่งนะครับไปที่หมู่หนึ่งก็ไปยิงพ่อตากับเมียของตัวเอง
และขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามตัวคนร้ายพร้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัดทุกแห่งในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะเพื่อจะนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะขอศาลเพื่อออกหมายจับกันต่อไปและได้มีการไปเช็คประวัติด้วยของนายวีรพลคนนี้นะคะทราบว่าเคยติดคุกมาในคดียาเสพติดหลังจากพ้นโทษออกมาก็มีภรรยาอยู่ที่ตำบลพญาแมนค่ะช่วงที่มาอาศัยอยู่ที่บ้านภรรยาเพียงปีเศษเท่านั้นคือพบพิรุธเพราะว่าไปพบว่ามีรถยนต์เนี่ยถึง10คันด้วยกันแล้วก็มีทรัพย์สินจำนวนมากพอไปสอบถามนะคะนายวีรพลก็อ้างว่าทรัพย์สินที่เยอะนั้นมาจากการเล่นหุ้นค่ะขณะเดียวกันนายวีรพลกับนางกัญญารัตน์นะคะก็มีเรื่องทะเลาะกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็พอขับ
รุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือซ้อมนางกัญญารัตน์มาถึงขั้นปางตายก็เคยมีมาแล้วค่ะเนื่องจากว่าเขาหวาดระแวงกลัวว่าสามีเก่าของนางกัญญารัตน์จะกลับมาคืนดีด้วยอีกทั้งก็ระแวงว่าผู้ตายจะนำเงินหรือว่าทรัพย์สินไปให้หรือว่าไปเลี้ยงดูสามีเก่าอีกต่างหากเพราะว่านายวีรพลมักจะออกบ้านไปต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆในระยะหลังนี้ก็เกิดความหึงหวงด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพิษณุโลกไปพบรถเก๋งต้องสงสัยยี่ห้อโตโยต้าแคมรี่สีขาวทะเบียนกไก่ลลิง4561พิษณุโลกของคนร้ายถูกจอดทิ้งไว้ภายในโรงแรมเมย่านะครับที่อำเภอเมืองพิษณุโลกจอดไว้หน้าห้องพักหมายเลข9สภาพรถก็คือถูกล็อกประตูเอาไว้โดยนางลูกจันเมืองหน้าครับแม่บ้านของโรงแรมเปิดเผยว่านายวีรพลเนี่ยขับรถเก๋งเข้ามาเปิดห้องพักหลังจากนั้นก็แจ้งว่าขอยืมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินเพื่อไปรับเพื่อนสาวที่ห้างแห่งหนึ่งแต่ขณะนี้ยังไม่กลับเข้ามาเลยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้กั้นพื้นที่รอบบริเวณเพื่อรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานภายในรถเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดีคาดว่าคนร้ายน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ครับ
ค่ะ ดูรายการสดช่อง NEW18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube NEW18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง NEW18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง